สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ พี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลย ทำตามผมเลยนะครับ ให้ทุกคนยกเลิกการติดตามก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดติดตามใหม่อีกครั้ง จากนั้นจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับ ให้กดไปที่รูปกระดิ่งเลย แล้วก็กดไปที่ทั้งหมดนะครับ แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ Bobby . com โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Bobby . com อีกเช่นเคย ก็ในคลิปนี้นะครับ จะมาสอนลง mod Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น mod ตัว Full Team Liverpool นะฮะ ก็มีคอมเมนต์น้องๆนะครับ สอบถามเข้ามาว่ามี mod Full Team Liverpool หรือเปล่า ผมก็เลยจัดหามาให้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำการสอนเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับผม จะมี สาม ไฟล์นะครับ ก็จะมีไฟล์ Apk นะครับ ไฟล์ Obb แล้วก็ไฟล์ Data นะครับ ให้ทุกคนโหลดมาให้ครบนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแอปแตกไฟล์นะครับ ผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ Es File Exporter นะครับ ใครไม่มีนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้เหมือนกัน ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมาให้ครบนะครับ ใน Play Store ไม่มีแล้วนะครับผม ผมลองไปค้นหาดู แอปนี้ถูกนำออกนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ สมัยก่อนนี่กำลังฮิตๆเลยนะ ใครที่แบบต้องการทำ mod ทำอะไรนะครับ ต้องมีแอปนี้นะครับ เป็นแอปแตกไฟล์นะ ก็ไม่มีแล้วนะครับใน Play Store แต่ผมได้หาลิงก์มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุกคนไปหาโหลดมาได้เลย โอเคครับ เมื่อโหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ตัวแอป Es File Exporter นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย อ่า กดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอโฆษณาสักครู่นะ เขาโฆษณาอยู่ <laughs> โอเค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในหน้าแอปนะครับ ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดทั้งสามไฟล์เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ นี่ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า ที่เขียนว่า ห้าสิบสี่ นะครับผมนะ กดเข้าไปเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ารวม เมนูต่างๆนะครับอ่าไม่ต้องสนใจนะครับเราสนใจอย่างเดียวก็คือ ตรงนี้ครับผม ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราคลิกตรงไป ตรงที่ดาวน์โหลดนะครับผม โอเค กดเข้าแฟ้มเลยนะครับแฟ้มดาวน์โหลดนะ อ่าเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงไปครับผม เลื่อนลงไปหานี่ครับตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็คือ สามไฟล์นี้นะครับที่ผมให้ดาวน์โหลดตอนแรกนะ นี่ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับให้ดาวน์โหลดก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าแอปนี้นะฮะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ครับผม ไฟล์ Apk นะครับไฟล์แรก แล้วก็ไฟล์ที่สองก็คือ ไฟล์ Obb นี่นะครับที่ให้ผมวงแล้วก็ไฟล์สุดท้ายนะครับก็คือไฟล์ Data นะครับผมนี่เป็นไฟล์ข้อมูลนะ ถ้าใครไม่มีก็ทำไม่ได้นะครับผมให้ดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคมาดูวิธีการแรกเลยนะครับ ให้เรากดค้างไปที่ ไฟล์ Obb นะครับก็คือไฟล์นี้อ่า ทำตามผมช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ โอเคให้เรากดค้างไว้ ที่ไฟล์ Obb นะครับ จากนั้นครับผมสังเกต มุมล่างขวานะครับจะมีจุดสามจุดนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะครับให้เรากดเข้าไปเลย อ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ จิ้มไปตรงที่แตกไฟล์นะครับผมนี่ แตกไฟล์ไปที่นะครับ จิ้มไปเลยครับ โอเคก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับให้เรากดตกลงนะครับ โอเค เขาก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ รอสักครู่นะครับไม่นานนะฮะนี่ครับ โอเคแตกไฟล์ไปแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์ใหม่มานะครับนี่ฮะ เป็นตัวนี้นะครับมันจะเด้งให้อัตโนมัติเลย ให้เราสังเกตดีๆนะครับอ่านว่า Obb Dream League สองพันยี่สิบ Mod นะครับผมอ่า จะเขียนอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ปั๊บ ก็จะเจอแฟ้มแบบนี้แหละครับผม จะมีอยู่หนึ่งแฟ้มนะครับ ให้เรากดค้างไว้เลย นี่ครับ กดค้างไว้แล้วมากดจุดสามจุดเหมือนเดิมนะครับ นี่ กดไปครับเพิ่มเติมครับผม จากนั้นนะครับให้เรากด ย้ายไปที่นะครับนี่ฮะ กดย้ายไปที่เลยนะครับ ปั๊บ โอเคมาหน้านี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงครับ เลื่อนลงหาคำว่า Android นะครับผมนี่ หาคำว่า Android นะ โอเคสักครู่นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปเลยครับ คำว่า Android นะ แล้วก็ กดไปที่ Obb นะครับ เพราะว่าเราแตกไฟล์ Obb มานะเมื่อกี้ ให้เรากดไปที่ Obb เลย โอเค กดไปครับผม จากนั้นครับทำการกดตกลงนะครับผม นี่กดตกลงได้เลยนะ โอเค กดตกลงไปครับ อ่า ไฟล์มันก็จะหายไปแล้วนะ ก็จะเป็นไฟล์ว่างแล้ว ต่อไปครับผม เรามาทำไฟล์ Data กันเลยนะฮะ โอเค นี่ครับ เรากดค้างไปที่ Data นะครับ นี่กดค้างไปเลย จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยครับผม วิธีการเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ กดไปที่เพิ่มเติมครับ จากนั้นกดไปที่แตกไฟล์ไปที่นะครับผม นี่ผมจะชี้ให้เหมือนเดิมนะ เผื่อใครยังจำไม่ได้นะครับ แตกไฟล์ไปที่นะครับ โอเค จากนั้นกดตกลงได้เลย โอเคครับ นี่ฮะ รวดเร็วมาก จากนั้นก็จะขึ้นแฟ้มใหม่เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ เป็นแฟ้ม Data Liverpool นะครับผม นี่จะเขียนว่า Data Liverpool นะครับ ให้เรากดเข้าไป ก็จะเจอแฟ้มเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งแฟ้มนะฮะ ให้เรากดค้างไปเลย จากนั้นทำเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่เพิ่มเติมครับผม นี่จุดสามจุดตรงนี้นะฮะ โอเค จากนั้นกดไปที่ย้ายไปที่นะครับ นี่ตรงนี้ฮะ กดไปเลย จากนั้นเลื่อนหาคำว่า Android เหมือนเดิมเลยครับ นี่เจอแล้ว Android นะครับผม กดเข้าไป โอเค ขั้นตอนนี้เราดาวน์โหลดไฟล์ Data มานะครับ ก็ให้เรากดไปที่ อ่า ขออภัยครับผม กดไปที่ไฟล์ Data นะครับ โอเค กดเข้ามาเลย จากนั้นนะครับให้เรากดวางได้เลยครับ ก็คือกดตกลงนั่นเองนะครับผม นี่ กดตกลงได้เลย ปั๊บ อ่า ไฟล์ก็จะหายไปแล้วนะครับผม โอเค มาทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการติดตั้งเกมนั่นเอง อ่า นี่ครับ ก็นี่ครับ เป็นตัว Apk นะครับ เป็นตัวสีเขียวๆนะฮะ <laughs> เป็นตัวมนุษย์ต่างดาวสีเขียวนี่นะครับผม ให้เราจิ้มลงไปครับผม หนึ่งทีนะครับ จากนั้นทำการติดตั้งได้เลยครับ นี่ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ทำการติดตั้งได้เลย กดเข้าไปครับ เขาก็จะติดตั้งให้เรานะครับ นี่ฮะ แล้วก็กดติดตั้งอีกครั้ง ปั๊บ โอเคครับ รอติดตั้งสักครู่นะครับ อ่า มาดูกัน มาดูกัน มาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเค จากนั้นเรากดเสร็จสิ้นได้เลยครับ อ่า นี่คือติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะ โอเค กดเสร็จสิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปดูในเกมนะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค เจอกันในเกมครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ก็เข้าเกมมาได้ปกติแล้วนะครับผม นี่ฮะ หน้าจอแดงแจ๋กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น mod ลิเวอร์พูลนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีหน้าแชมเบอร์เลนนะครับ ยืนอ้าแขนอยู่นะครับ แล้วก็อ้าปากด้วยนะครับผม โอเค ก็เข้ามาเป็นปกติแล้วนะครับผม ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับผม เข้าไปที่หน้าหลักเกมนะฮะ ว่ามีอะไรนะครับผม มีอะไรบ้างนะ โอเค นี่ครับ สังเกตอย่างแรกนะครับ ก็คือเงินนะครับผม ไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับผม อ่า เงินก็คือไม่จำกัดนะครับ ก็คือซื้อนักเตะได้ทุกตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีมกันเลยดีกว่านะ ว่าเป็นตัวลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ครับ นี่เป็นก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ อ่า แล้วก็อัพเต็มแล้วนะครับผม ร้อยทุกตัวเลยนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ ดีมาก แล้วก็นี่ฮะ สังเกตหน้านักเตะครับ โอ้โห เป็นหน้าตัวจริงเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ อือหือ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ แหม นี่ฮะ โอ้โห อิจฉาจริงๆครับผม ใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าไม่ได้ชมคลิปนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะฮะ แหม นี่ครับ อือหือ ทุกตัวนะครับ อัพเต็มร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องอัพเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ครบเลยนะครับผม ฟิมิโน่ มาเน่นะครับ ซาร่า ชุดเต็มเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ มีอะไรนะ มินามิโนะ โอ้โห นี่ครับ เป็นตัวญี่ปุ่นนะ มินามิโนะ แม่ ใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผม โอเค เรามาดูทีมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนักเตะขายนะครับผม นี่ครับ อ่า ส่วนนักเตะขายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เกมทำขึ้นนะครับ ไม่มีหน้าจริงมาใส่นะครับผม ก็นี่ครับ เป็น mod ลิเวอร์พูลนะครับ เขาก็เลยเก็บรายละเอียดลิเวอร์พูลมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคนี่ครับ แต่อะไรก็ครบเลยนะครับผมนี่ฮะ โลโก้อะไรก็ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่า อ่า มาดูทีมนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ก็รายละเอียดครบเลยนะครับ ใส่โลโก้อะไรมาทุกทีมนะครับผม นี่ฮะ เป็นมีเอเวอร์ตัน เลสเตอร์นะครับ ปอร์โต้ นี่ฮะ ใส่ทุกทีมนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูทีมใหญ่ๆบ้างนะครับ นี่ครับ แมนซิตี้ นะครับผมลิเวอร์พูล เชลซีแอตมาดริดนะครับอาร์เซนอลนะครับ ใส่ครบทุกทีมนะครับผมนี่ฮะรายละเอียดถือว่าดีมากนะครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลดมาเล่นนะครับผม ผมก็ ทำตามผมสอนได้เลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นในเกมนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับ ในเกมมีการกระตุกหรือเปล่านะครับ ภาพสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะฮะ แม่ ดีจริงๆนะครับ นักเตะก็ไม่ต้องอัพเพิ่มแล้วนะครับผม mod ที่แล้วนะครับ เป็น mod แมนซิตี้นะครับ ตัวยังไม่เต็มเลยนะ <laughs> ต้องมาอัพเองนะครับ ตัวนี้ครบเลยนะครับ ก็คือนักเตะเต็มร้อยทุกตัวนะครับ แล้วก็ชุดอะไรสวยมากนะครับผมเนี่ย เป็น mod Dream League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น mod full team ลิเวอร์พูลนะครับเนี่ยโอ้โห อิจฉาลิเวอร์พูลนะฮะ ได้ mod ดีๆแบบนี้นะครับ <laughs> ใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าพลาดชมคลิปนี้ถือว่าพลาดมากเลยฮะ โอ้โห นี่ครับ ดูจอยสติ๊กครับผม มีโลโก้ลิเวอร์พูลด้วยครับ โอ้โห สวยจริงๆฮะ น่ากดจริงๆครับ โอ้โห ดูปุ่มบังคับ ปุ่มยิงนะครับ ปุ่มส่ง โอ้โห มันน่าเล่นนะฮะ โอ้โห นี่ครับ แล้วแบบภาพ smooth มาก โอ้โห นี่ฮะ สีสนามสด แล้วก็เสื้อสวยนะครับ ดู เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ โอ้โห นี่ฮะ โห ดูข้างสนามครับ มีปงมีป้ายแบบสวยอะครับ มันดูแล้วสบายตาฮะ น่าเล่นจริงๆครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ต้องไปหาโหลดมาเล่นนะครับ ผมทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้แล้ว ทำตามแค่ผมสอนแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะ ว่าไม่เข้าใจจุดไหนนะครับอยากก็อยากให้ทุกคนได้เล่น mod แบบนี้นะครับ สบายสบายใจนะครับผม อ่า ไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากนะ โอเค เล่นแบบใครไม่มีเน็ตนะครับ ก็เล่นได้นะครับ เป็นแบบ สามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับ หรือว่าตัวนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม โอ้โห ขนาดตัว mod ยังเล่นออนไลน์ได้อะทุกคน แหมใครเครียดได้เลยนะครับนี่ ตัวเต็มแล้วสู้กับต่างประเทศได้สบายนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยครับ โอเค เปิดไปครับ เปิดไปได้มงแอนเดอร์สัน โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมยิงสักลูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนะครับ ให้ทุกคนไป ดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ สนุกสนุกนะครับผม อ่า ไป ฟิมิโน โอ้โห จะได้ยิงไหมเนี่ย ไม่ได้ยิงไม่ได้จบคลิปนะครับ อ๋อเอาละ จังหวะนี้แย่งได้ จังหวะนี้ยกหนึ่งจังหวะแล้วยิง โอ้โห โชว์ไปเลยครับ หนึ่งสเต็ปนี่ครับ โอ้โห ภาพสวย สุดยอดนะ โอ้แม่ สวยจริงๆครับ ภาพยอมรับเลยว่าเก็บรายละเอียดดีมากนะครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ สอนวิธีลง mod นะครับ Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัว mod Full Team Liverpool นะครับ ตัวนี้ ถือว่า ใครเป็นแฟน Liverpool นะครับ ไม่ได้ชมนี่ถือว่าพลาดนะครับผม โอ้โห โอเค หวังว่าทุกคนจะ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันสนุกๆนะครับผม อ่า โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะ ได้เอาวิธีที่ผมสอนนะครับ ไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะครับ สนุกนะครับ mod ตัวนี้ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ภาพสวยแล้วก็เล่นได้ปกตินะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆ แล้วมีประโยชน์แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้า ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับ ผมก็จะ บอกนะครับผม ถ้าใครงงจุดไหนนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็น mod ตัวไหนนะครับ ผมก็รอติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ